สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube สวัสดีพี่น้องชาวรถเกี่ยวทุกคนนะครับ สวัสดี FC วันนี้เราจะพามาดูครับมินิเสร็จแล้วครับคันนี้ขายไปแล้วนะ พี่น้องทางอะไรนะ อะไรวะโด่ง ละหารทรายครับละหารทรายมาซื้อไป เสร็จแล้วครับแต่ยังไม่ได้ส่ง ยังไม่ได้โทรบอกเขา ดูตูดก่อนครับ ว่าจะไว้ลองเกี่ยวเขามาเอาซื้อไปขายครับ เสร็จแล้ว เหลือใส่ตัวอะไรยิงลม ใส่สายไฟ ไปดูมาแบตได้ชาร์จไว้เป็นไงไปดูดิ ฟิล์มยาวดูตัวนี้ บุหรี่ซื้อ ร้านบุมีขายว่ะ
ผมมีเงินซื้อเลย
เอาไปเอาตังค์ไปซื้อ เขาไม่มีขายด้วยบุหรี่ กองทิพย์อ่ะ
ผมมีเงินซื้อเลย
เบิกเบิก มันคือเขี้ยวใช่ป่ะ ไหนมีบุหรี่ดู
เจียเนาะ
เจ๊สวยเอาน้ำราดก่อนเลย ไม่ราดเดี๋ยวมึงไหม้แน่เนี่ย ใครมาลักถอดมึงไม่ดูไงใครมาลักถอด ไม่รู้เรื่องแล้วใครมาลักถอดมาเคยสนใจวะน่ะ พวกมึงต้องให้ด่า ไปเช็คอยู่ไหนวะ
มึงไม่รีบ
ลูกอบตเอ้ย ไปเช็คอยู่ไหนวะไปเช็คเว้ย รถเกี่ยวเลยเยอะนะครับเขาไม่มาเอานะครับซ่อมครับค่าเกี่ยวข้าวนี่เขาไม่เอาขายครับ
อันนี้ไม่ขายครับ อันนี้ไม่ขายครับ
ขายได้ก็ตะเปียก
เดี๋ยวเราจะพาไปดูสินตัวใหม่ดีกว่า 2021 ใหม่ล่าสุดครับ แกะกล่องครับแต่กล่องก็คงจะใหญ่หน่อยนะครับ ไม่มี นี่ครับพี่น้อง สินเจริญ 2021 เครื่องไฟนะครับแม่ปั๊ม 23 ช่วงล่าง 12 มอเตอร์ ไทยยาบะ ของใหม่ๆนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็น6ฟุต 3นะครับตัวใหญ่ ไม่แกะกล่องยังไม่ได้ทีมงานเลยนะครับพี่น้อง สดๆร้อนๆเพิ่งมาวันอะไรวะโดง มาวันเสาร์นะครับ นี่ครับเครื่อง เฟี้ยวฟ้าวกันทีเดียวเลย และรถคันมินินี่ก็เหลือทำกำมนาครับแต่งกำมนาใหม่หน่อย
ใจก็ว่าเสมอว่า
นี่ครับยิงลมนะครับ
เบียดกันตกเหมือนเมื่อคืนนี่เบียดตกเด้ โอ้เลยอีก 3 มื้อตัวเนี่ย11เนี่ย
ช่วงล่าง 10 อะไร
นายกมาเอ้ยยกออกเกียร์มา พอ3 มื้อ
อะไร8 มือแล้วมึงอะ นี่ครับ เจ้าของคันใหม่ครับเจ้าของคันใหม่ลูกอบตนะลูกอบต จะสั่งสินเจริญ สั่งเลยป่ะมาจำเลยป่ะ
มันจะหาเงินเนาะ
มันจะให้มึงก่อนเลย อ้าวเดี๋ยวจัดให้เลยเนาะเดี๋ยวพี่เขียนให้
อันนี้อะไรครับพี่
ตัดเลย
อันนี้อันสั้นเนาะ
นี่ครับดูครับ
โอนมา มีโอน
สินเจริญ 2021ไปแบกเลยไปแบกเลย
เบิ้งยางเนาะ ยกอะไรครับกลับมาขึ้นดิ
สินเจริญคันใหม่ด้วยนี่
ยกมามือนี่
เอามาเมื่อวาน
เอาว่าลงไม่ให้ใคร
มาให้พี่สมชาย พี่ชาย เขาสั่งมาลงนี่
บ้านไหน
นู่นอยู่อยุธยา เดี๋ยวเขาจะมาทอยจากนี่ไปสุรินทร์
ที่มาท้อจะมีไปสุรินทร์
ใช่
เออ ที่ไหนก็ยังลังเลก็พี่
จอนจัดจอนจัดอันนี้จอนจัด
เอาพ่อไปกีดซ้ายอยู่มึงหน่อย
เออเรียกขี่คุยเนี่ย
ยังไม่ไปกีดซ้ายอยู่มึงหน่อย
เออทำเขียวเองไงทำลูกสาวเองอะนะ
ผู้ใด
เขาขี่คุย
ผู้ใดวะ
เขาขี่คุยบ้านทีมเด้
อ๋อ
ที่ว่ามันคือ
พี่น้องท่านใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตาม ให้นะครับ เป็นช่อง YouTube น้องใหม่นะครับเรื่องรถเกี่ยวก็
เลยบอกว่าเนี่ย
ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ครับแต่ทำได้ทั้งคันครับ
เกี่ยวมีแต่หน้าที่ ที่ต้องเสียหมดละเขาก็เลยบอกว่าเขาก็ไปหาเขา เขาเบี้ยคุยเขาเบี้ยเลย เขาไม่ได้คือให้
มินิ
ใช่ป่ะล่ะ
ดูในอุ้มกันหน่อยครับมินิเป็นไง นี่ครับในอุ้ม ละหารทรายซื้อไปแล้วนะครับ มีพี่น้องถามมาเยอะมากครับแต่ว่าขายไปแล้วเราก็ใครไวกว่าคนนั้นได้ ฮะ ไหนตัดเต้ตัดเสมอเลย มอเตอร์คายาบ้านะครับนี่ ครับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปหน้ามีอะไรเดี๋ยวผมจะลงให้ดูใหม่นะครับ ไม่มีเวลาที่ได้ลงทำแต่งาน เดี๋ยวมีรถเกี่ยวสีเลินเกี่ยวตรงไหนเดี๋ยวเราก็จะพาไปดูพาพี่น้องไปดูกันนะครับทางนี้เกี่ยวก็เดี๋ยวจะพาไปดูอยู่ครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ